กัมพูชาและจีนซ้อมรบร่วมที่ฐานทัพเรือเรียมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองขยายฐานทัพเรือ ในพิธีมีฮุนมาเน็ตผู้นำกัมพูชา และเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชา รวมถึงเจ้าหน้าที่จากกองทัพจีนเข้าร่วมพิธี ฐานทัพเรือเรียมได้รับการสนับสนุนการสร้างจากจีน ก่อนหน้านี้สหรัฐได้ตั้งข้อสังเกตว่าฐานทัพเรือซึ่งตั้งอยู่ในอ่าวไทย อาจถูกใช้เป็นฐานที่มั่นของกองทัพเรือจีน หากเราไปดูในแผนที่ฐานทัพเรือเรียมตั้งอยู่บริเวณอ่าวไทย และใกล้กับทะเลจีนใต้ ซึ่งจีนมีข้อพิพาทเกี่ยวกับอาณาเขต ทำให้ฐานทัพแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของภูมิภาค ส่วนในปี 2024 สถาบัน CSIS ของสหรัฐได้รายงานรูปภาพดาวเทียม แสดงให้เห็นเรือสัญชาติจีนจอดเทียบท่าที่ท่าเรือดังกล่าว ด้านฮุนมาเน็ตผู้นำกัมพูชาระบุว่ากัมพูชาไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบัง และฐานทัพเรือเรียมยินดีต้อนรับเรือจากนานาชาติ